ปวดแอวว่าสร้าง <laughs> ปวดแอว <laughs> สร้างว่าปวดแอว ก่อบ้าน เทคาน เทคาน เทคานเฮือน โอ้อันนี้ซี่หูเอาบ่ ติ จักเว้าหยังสองคนนั่นพู้น อืม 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 อันนี้มัดเหล็ก มัดเหล็ก เก็บขวดออกก่อน อันนี้มัดเหล็ก เทคาน ผู้ใดสนใจทักได้เด้อค่ะ แต่ว่าไกลบ่ไปพะนะสร้างก็ได้คิดฮอดเมีย
เอาแต่อยู่ในบ้านเอาแต่ในบ้านราคาเป็นกันเองย่อมเยา
ฮอดหลาน เออเอาแต่ในบ้านพะนะ คันอันไกลก็คิดฮอด
ค่ากันเองย่อมเยา
คิดฮอดเมีย คิดฮอดเมียก็บ่เท่าใดแม่นบ่คิดฮอดหลานว่าซั้น คิดฮอดหลานหลายเลยบ่ไป
เอาแต่ ราคากันเองย่อมเยาตารางเมตรละ
ป๊าดมัดเหล็กงามตัวนี้แหม
สี่พันห้า
อืม ฮะ
ตารางเมตรละสี่พันห้า
ตารางเมตรละสี่พันห้า
เท
เท เท
ตารางเมตรละสี่พันห้า
อย่างเดียวแม่นบ่ เทอย่างเดียว
เทอย่างเดียว
หรือว่าก่อด้วยหรือว่าฉาบ
ฉาบฉาบตารางเมตรละสี่ร้อยห้าสิบ
อืม แต่ว่าเทคานนี่เอาตารางเมตรละสี่พัน
สี่พันห้า
สี่พันห้า
อืม
มันเป็นอย่างยังแพงกว่า
หนักมันหนัก
มันหนัก
มันเลยตักหินตักทราย
<laughs> มันมันได้เออมันได้ตักหินตักทรายมันได้สม
เก็บแอว
สมปูนเห็นบ่
สมโมให้แน่เว้ย
มันหนัก มันหนักค่ะ มันหนักก็เลย อันนี้นะหม้องขอแพงก็คือ อันนี้นะมันหนัก อืม มันหนัก
รถโม่มาเทให้ยังกันใกล้แน่บึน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 
ก็รถโม่มาเทให้พะนะว่าไม่บึนบึนพะนะ รถโม่มาเทให้บึนบึนจั่งสิ เอาถูกพะนะ สร้างก็ได้สร้างบ้านเฮาฝีมือเยี่ยมยอดอันปานคณะหมอลำเด้ค่ะนี่ย้ายหม้อง อันแล้วหม้องหนึ่งก็ไปหม้องหนึ่งเด้นี่
ไม่ได้พักแล้ว
บ่ได้พักจักเม็ดพะนะ ขนาดทีมงานนี่หยังก็ทีมงานหยังเบลเบิกบ่คือทีมงาน ทีมงานสอกินเกียงคือว่าทีมงานกำลังสิกำลังสิรวย <laughs> สร้างกี่ว่ากำลังสิรวย
ทีมงานคุณภาพตัวนี้
สร้างนะ อืมคุณภาพดีมีคุณภาพดี ซื่อสัตย์ยุติธรรมฝีมือเยี่ยมพะนะพี่น้อง อันยกเฮือนใหม่ค่ะ ก็เลยได้อันเทพื้นเทคานเทอิหยังใหม่จั่งซี้ไหมคะนี่ ทุบออก ทุบออกเบิดแต่กี้ก็ แอ้มอย่างดีพู้นล่ะ แต่ว่าทุบมันเสาแตกเนาะ กับยกให้มันสูงขึ้นกว่าเก่า สูงขึ้นแต่กี้ประมาณนั้นมันร้อยเท่าใดล่ะ ร้อยยี่สิบหนึ่งจากนี้ไปฮอด จากนี้ฮอดอันฮอดอิหยังเคินเอิ้นนี่ขางนี่ เดี๋ยวนี้มันสิอยู่ร้อยประมาณร้อยโอ้สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบหลงร้อยไป คักบ่บาดนี้ห้องน้ำห้องน้ำสิได้ต่ำกว่า เอาเหยียบไปโลดบ่ทันได้ล้างให้ดอกในห้องน้ำก็ได้ ไปสร้างจัดไปคำอีกแล้วเก๋ถ้าแม่นรายวันใดเอาเด้นี่สี่ร้อยเด้ <laughs> อันนี้เหมาพะนะ สร้างเหมาเอาเลยพะนะขาดทุนบ่ขาดทุนก็เอาเลยพะนะกำไรก็เอาโลด มาสองคนค่ะสร้างที่จริงมีสี่แม่นบ่ มีสี่
เขาไปเท่เนี่ย
ฮะ
คนสร้างหา
เท่
ติ
งานนี่มีหา
เอาเราเฮ็ดหยังแล้วคือบ่มาผู้หนึ่ง
ตีไก่
โอ้ยเนาะ
โอ้ ตีไก่ทำไป
สร้างทีมงานนี่มีหาคนค่ะทีมทีมคุณภาพ ทีมช่างคุณภาพพะนะฉายาอันว่าเด้ บ่แม่นอัน บ่แม่นทีมงานเบลเบอร์บ่แม่นทีมงานสอกินเกียงมื้อนี้อันนี้ทีมงานช่างค่ะผู้ใดมาก็ถามหาทีมทีมช่างคุณภาพอยู่ไสว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องถ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้ได้ใดเด้ตำบลดงลิงนี่ไปอยู่ว่าซั่นแม่นบ่เก๋ไปบ่ ในตำบลดงลิงนี่
โคกยังไปมาแล้วเนาะ
นั่นไปสวนโคกก็ไปแล้ว
โคกก็ไปมาแล้ว
อืม
โคกก็ไปยามมาแล้วโคก
สวนโคกก็ไปมาแล้วนี่ตำบลดงลิงไปโลดบ่ไกลตำบลดงลิงเฮาใกล้ๆนึงแต่ว่าค่าต้องแพงกว่าในบ้านจักหน่อยเด้
แกงครัวเลยเว้ย
เพราะว่าค่ารถ ค่ารถค่าน้ำมันรถ ต้องแพงกว่า
ยังก็เกี่ยวงั้น สี่มือ
อืม
หมื่นหมื่นสี่น่ะสี่มือหมื่นสี่
สี่หมื่นหมื่นสี่
สามปียังเอาพิษเนาะ
ทางเดียวเนาะ
กำแพงเอาพิษเนาะสี่หมื่นหมื่นสี่
ไม่
ติ อยู่ข้างใด
ทางพุทธทางวัดนะ
นี่ไม่โม่นี่ไม่นะ
ทางวัดนะนะทางวัดนะนะ
อืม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 
เออคิดแข็งหน่อยฮะ
ทิศทิศนี้ทิศเหนือวัดอะนะ
เออ
ทิศทิศเหนือวัดที่ทิศตะวันออกตกวัดเด้นี่
เหนือวัดเหนือวัดนี่ที่เขาอยู่เหนือวัด
เนี่ยนะเนี่ยน่าเป็นตะวันตก
ที่หม้องใดอีกวะ
นี่กำแพง
ยึดวัดนะนะ
ที่